สนับสนุนรายการโดย แหล่งรวมสายพันธุ์ปลา ลาดพร้าวออฟา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ LoveFishClub Thailand รายการดีๆมีสาระสำหรับพวกเราคนเลี้ยงปลาสำหรับเดือนนี้นะครับเนื้อหาช่วงแรกจะเป็นภาคต่อของปลาเสือตอ คุณโม่จะเล่าถึงความแตกต่างระหว่างพันเชอร์กับไมโครเลเปียสหรือที่เราเรียกกันว่า เขมรกับอินโดนีเซียนั่นเองครับ ช่วงเปิดม่านวงการปลาคุณโบ๊ทพิธีกรรูปหล่ออารมณ์ดี จะพาพวกเราไปทำความรู้จักกับกระเบนลูกครึ่งโทแบ็ก ที่บ้านประธานเพจ LoveFishClub Thailand พิวิทย์คลองเจ็ดครับ ช่วงสาระน่ารู้คุณบอยจะพูดถึงกรองคลอรีนและกรอง ยู วี กรองสองชนิดนี้จะแตกต่างกันอย่างไร มีประโยชน์ใช้สอยอย่างไร ติดตามได้ในช่วงสาระน่ารู้ครับ และทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการ LoveFishClub Thailand ครับ ถึงแม้ปลาเสือตอจะมีสีสันบนลำตัวที่งดงาม แต่ก็ใช่ว่าปลาทุกตัวจะมีสีเหลืองอย่างที่เราเห็นบนสื่อออนไลน์ หลายคนที่เลี้ยงปลาชนิดนี้ต่างก็คาดหวัง อยากจะเห็นปลาที่เราเลี้ยง ว่ายออกมาขออาหาร ท่ามกลางสีเหลืองตัดดำที่เด่นเป็นสง่า แต่ในความเป็นจริง ดำ หลบมุม แล้วอะไรล่ะครับ คือเสน่ห์ที่แท้จริงของปลาเสือตอ
ผมชอบตรงที่มันยืนน้ำครับ
ชอบตรงมีเอกลักษณ์ครับ
ที่ผมเลี้ยงเสือตอเพราะว่าสีสันมันโดนใจครับ
เสือตอเหรอครับพี่เพราะว่าได้แก้วครับ
ได้แก้วมีเข็มกลัดด้วยชอบ
อย่างไรก็ตาม เราไปดูเรื่องราวของปลาเสือตอกันต่อเลยดีกว่าครับ คือเสือตอลายเล็กเนี่ย บางที่เขาขายเป็นรายกลาง
อ๋อใช้คำว่าลายกลาง
มีไหม ใช่เขาใช้คำว่าลายกลางมีไหมฮะ
มีครับมีในตลาดก็มาพอดูตัวไหนที่มันลายใหญ่หน่อย
แต่ความเป็นจริงมีไหมฮะ
ก็ ไม่มีครับ
ถ้าตัวนี้ไม่มี
มีแต่คนที่พูดว่าเป็นโอ้ยอันนี้ลายกลางไม่ใช่ลายเล็ก
ครับ
ไม่มีครับไม่มีการจำแนกชนิดนี้ออกมาว่าเป็นเสือตอลายกลาง
อ๋อ
เสือตอลายเล็กก็คือเสือตอลายเล็กเลยนะครับ
ครับ
เสือตอลายใหญ่ก็คือเสือตอลายใหญ่ชื่อวิทยาศาสตร์แยกกันชัดเจนนะครับ
ครับ
ไม่มีสปีชีส์ลายกลาง
ไม่มี
ไม่มี
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็มาถึงลายคู่
ครับลายคู่
ลายคู่นี่อ่าก็จะมีทั้งลายคู่ของไทยไม่มีใช่ไหมครับสูญพันธุ์ไปแล้ว
เอ่อของไทยเนี่ย มีการจับได้ครั้งเดียวที่แก่งสะพือเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ครับ
นะครับ ตอนนั้นที่แก่งสะพือจังหวัดอุบลราชธานีที่แม่น้ำโขงเนี่ยจับปลาลูกปลาเสือตอได้ทั้งทั้งกลุ่มเนี่ย หนึ่งพัน ตัว
อ๋อ
เชื่อไหมมีลายคู่ติดมาตัวหนึ่งและเป็นลายคู่ตัวเดียวที่
ครับ
เคยจับได้ในประเทศไทย
อืม
นะฮะแต่ลายคู่เนี่ยจะไปพบมากใน ทะเลสาบเขมรที่โตเลสาบและก็จะพบมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อทะเลสาบเขมรเนี่ยแหล่งน้ำเนี่ยไหลลงใกล้ไปสู่ทะเลก็คือเวียดนาม
อ๋อครับ อ๋อ ครับ
นะครับก็จะพบใน ในเขมรเยอะ ห้าสิบห้าสิบ กับรายใหญ่ แล้วก็จะไปพบในเวียดนามซะเยอะ
ครับ ครับแล้วของอินโด
ครับมากกว่าของอินโดนีเซีย ของอินโดนีเซียลายคู่จะเยอะกว่ารายใหญ่นะ
ลายลายคู่ของ ครับ
ครับจะจับได้เยอะกว่ารายใหญ่ ส่วนรายใหญ่ก็จะน้อยกว่าเป็นอัตราส่วนลดหลั่นลงไป
อืม
ครับอย่างอย่างอินโดนีเซียอาจจะจับรายคู่ได้เจ็ดสิบรายใหญ่ได้สามสิบ
ครับ
นะครับแต่รายคู่อินโดนีเซียก็มีความสวยงาม ต้องต้องอธิบายนิดนึงคือเวลาเราแยกชนิดของปลาเนี่ยอย่างรายใหญ่เนี่ยอย่าง puncher เนี่ย แล้วก็ ชนิดนี้ก็จะมีทั้งรายใหญ่และรายคู่ทั้งสองชนิดนี้ก็เป็น puncher เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ อย่างของอินโดนีเซียเนี่ยถ้าเป็นเขาจะชื่อวิก็คือ
ครับ
Microlepis
ครับ
นะครับก็จะมีทั้งรายใหญ่และรายคู่
อ๋อ
ครับผมอันนี้คือให้ให้เข้าใจตรงกัน
ครับ แล้วลักษณะทางกายภาพอ่าเสือตอลายคู่ เวียดนามกับเสือตอลายคู่อินโดนีเซียนี่ต่างกันยังไงครับคุณโม
ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากนะครับดูดูค่อนข้างยากเลยทีเดียวเอ่อเนื่องจากว่า
ครับ
ลักษณะลายคู่เนี่ย ต้องเริ่มจากการนับขีดก่อนนะครับเสือตอของทางอินโดนีเซียเนี่ย คุณจะนับยังไงก็ตามแต่จะต้องมีแปดขีดเสมอ
แปดขีด
แปดขีดเสมอแต่ว่าถ้าเป็นของทาง
ครับ
เวียดนามหรือทางเขมรคุณอาจจะเจอเสือตอลายคู่ที่มีเจ็ดขีดก็ได้หรือแปดขีดก็ได้
เขมร อ๋อ
หรืออาจจะขีดที่เจ็ดกับขีดที่แปดเชื่อมต่อกันก็ได้นะครับ
อื ม
อันนี้อันนี้เป็นจุดแรก
ครับ
ครับจุดที่สองเนี่ยลายคู่ของทางอินโดนีเซียเนี่ยนะครับจะค่อนข้าง ตรง หนา
ครับ
นะครับ ตรงหนาแต่ว่าในพื้นที่ส่วนสีเป็นสีเหลืองก็จะมีลายด่างอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
ส่วนที่เป็นสีเหลืองจะมีสีดำเข้าไปแซม
ครับ
ครับอันนี้ก็คือเป็นจุดสังเกตหนึ่งถ้าเป็นของเขมรไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
นะครับแล้วลายลายที่พาดผ่านตัวของปลาเนี่ยนะครับถ้าเป็นของเขมรเนี่ยส่วนใหญ่จะลงเฉียงๆ นะครับแต่ถ้าเป็นของอินโดจะลงตรงๆนะครับนอกจากนั้นเราก็สามารถสังเกตพฤติกรรมถ้าเป็นปลาของทางเขมรเนี่ยจะมีพฤติกรรมที่นิ่งเวลาเราอุ้มขึ้นจากน้ำจะไม่ก็จะจะเฉยถ้าเป็นปลาของอินโดวิ่งน้ำเขาจะดิ้นสะบัดสะบัดสะบัดนะครับแล้วก็รูปทรง
ครับ จะเฉย ฮะ ดินอ๋อครับจุดสังเกต
ความเรียวของตัวปลาถ้าเป็นทางของอินโดนีเซียก็จะหน้าตัดความลาดเอียงของหน้าผากเขา
ครับ
จะจะตั้งชันน้อยกว่าของทางเขมรกับเวียดนาม
อ๋อ อย่างที่เขาเรียกกันว่าหน้าหัก
อ่าหน้าหัก
ทรงหน้าหักครับ
ครับใช่ครับใช่ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยอีกจุดหนึ่งที่ต้องสังเกตที่ดีคือข้อหางข้อที่เจ็ด
ข้อที่เจ็ดครับ
ข้อที่เจ็ดเนี่ยถ้าเป็นของทางอินโดนีเซียเนี่ยจะเป็นเส้นแท่งตรงๆครับไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีลักษณะความเพี้ยนเยอะมากแต่ถ้าเป็นของเขมรเนี่ยจะเป็นแผนที่มันอาจจะจะเพี้ยนเยอะกว่า
อ๋อ ครับ
นะครับจะเพี้ยนเยอะกว่า
อ๋อ จุดสังเกต
ครับ
ครับ หลักๆก็จะมี
แล้วอีก อีกจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งครับผมเอ่อดูตามรูปประกอบนะครับให้สังเกตลายเส้นที่ห้ากับที่หก
จุดหนึ่งครับ ครับ
นะครับว่าถ้าเป็นของอินโดนีเซียเนี่ยจะไม่มีการเชื่อมติดต่อกัน
ครับ
ด้านบนกระโดงหลังนะฮะแต่ถ้าเป็นเขมรกับเวียดนามเนี่ยด้านบนของลายเส้นที่ห้าที่หกเนี่ยจะมีการวิ่งไปเชื่อมกัน
ครับ อ๋อครับ
ครับเชื่อมกันด้านบนจุดสังเกตหนึ่ง
เป็นอีกหนึ่งจุดสังเกต
ครับผม
คราวนี้เรามาพูดถึงเสือตอลายใหญ่
ครับ
ลักษณะทางกายภาพของเสือตอลายใหญ่
ตัวพระเอกเลยนะลายใหญ่เนี่ย
ใช่ครับ หลายๆคนอยากทราบมากเลยตอนนี้
ครับเสือตอลายใหญ่เนี่ยเอ่ออยู่ในวงของ Dactynoides นะครับถ้าเกิดเป็นลายใหญ่ของทางเวียดนามทางเขมรเนี่ยจะมีจะมีชื่อว่า
ครับ
Puncher
พันเชอร์
Dactynoides Puncher
อ๋อครับ
นะครับถ้าเป็นของทางอินโดนีเซียเนี่ยจะเป็น Dactynoides Microlepis
ครับ
ครับผมชื่อวิทย์แตกต่างกันชัดเจน
ครับ
เพิ่งจะมีการแยกแยกแยกสองชิ้นนี้ออกเนี่ยเมื่อเมื่อไม่นานมานี้
อ๋อ ครับ
นะครับแต่ในตามกฎหมายแล้วเนี่ยทั้งรายใหญ่อินโดทั้งรายใหญ่เขมรยังเป็นที่ที่เป็นปลาคุ้มครองนะครับ
ครับ
ยังใช้ชื่อ Microlepis อยู่
อ๋อยังไม่แยกตาม
นะครับ ครับนับนับในตามกฎหมายยังไม่ได้แยกแต่ในวงการวิทยาศาสตร์วงการปลาเนี่ยเขาแยกกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ แยกชัดเจนแล้วนะครับ
ครับผม
ครับ
เอ่อลักษณะทางกายภาพที่เนี่ยนะครับจะมีความแตกต่างกันเนี่ยตั้งแต่นิสัยเลยรูปร่างแล้วก็ลักษณะลายนะครับลักษณะลายของเสือตอลายใหญ่เนี่ยของของ
ครับ
Puncher เนี่ยซึ่งเขมรเวียดนามเนี่ยจะมีทั้งหกขีดและเจ็ดขีดเวลานับขีดปลาเราจะเริ่มนับจากขีดแรกที่ผ่านลูกตาปลาเป็นขีดแรกนะครับ
ครับ
ขีดที่สองจะผ่านกระพุ้งแก้มขีดที่สามกลางลำตัวขีดที่สี่เนี่ยก็ต่อมาจะเป็นจากกระโดงหลังลงมา
ครับ ครับ
ครับขีดที่ห้าลงข้อหางขีดที่หกเนี่ยจะอยู่ตรงเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อใบหางด้านหลังนั่นคือหกขีดแต่ถ้าเป็นอินโดเนี่ย
อ๋อ ครับ
จะมีเจ็ดขีดเท่านั้นจะเพิ่มมาเพิ่มมาอีกเป็นขีดหนึ่งเป็นเจ็ดขีด
อ๋อครับ
ครับผมตรงข้อหางจะมีขีดเล็กๆขึ้นมา
ก็คือไม่เชื่อมต่อกัน
ครับไม่เชื่อมต่อกันแต่ของเขมรเนี่ยมีทั้งหกขีดและเจ็ดขีด
ครับ เจ็ด อ๋อครับ
นะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเจอหกขีดคุณมั่นใจได้เลยว่าเป็นลายใหญ่เขมรอินโดเอ้ย
อืม
ลายใหญ่เขมรเวียดนามนะครับ
ครับ และอินโดมีหกขีดไหมครับ
อินโดไม่มีหกขีดครับ
ไม่มีหกขีด
นอกจากตัวที่ เหมือนกับมีความผิดพลาดทางพันธุกรรมเพี้ยนออกมาซึ่งซึ่ง
อ๋อ
น้อยมากครับไม่ถึงหนึ่งในพันเปอร์เซ็นต์
แล้วตรงนั้นเราจะดูแยกยังไงอะครับ
มันจะมีจุดอื่นให้ดูแยกอีกครับ
ครับ
อย่างลายที่เส้นที่ สี่ของอินโดนีเซียเนี่ยด้านบนที่ติดกับกระโดงหลังแหลมๆนะครับ
ครับ
จะโยมาด้านหน้า
อ๋อ
ครับจะโยมาด้านหน้าแล้วก็ในจะมีจะมีความด่างอยู่ในเนื้อเหลือง
อืม
ส่วนที่เป็นเนื้อสีเหลืองของอินโดเนี่ยจะมีสีดำเป็นเขม่าเข้าไปเข้าไปจับอยู่
เขม่า ครับ
นะครับเส้นลายของลายใหญ่อินโดเนี่ยก็จะลงตรง
ครับ
นะครับของเขมรเนี่ยจะเป็นเขี้ยวลักษณะคล้ายๆเขี้ยวมาด้านหลัง
อืม
นะฮะ
ครับ
ความลาดเอียงของหน้าผากก็เช่นกันของอินโดเนี่ยปลาจะออกทรงยาวๆแต่ถ้าเป็นของเขมรเวียดนามเนี่ยปลาจะทรงสั้นมีกระชับ กระชับกว่านิสัยใจคอก็
อืมครับ
ก็เหมือนกันจะค่อนข้างถ้าเป็นของเขมรเนี่ยจะเป็นปลาที่ active แล้วก็ ช่างสงสัยเข้ากับคนง่ายกว่าคือเห็นคนมาจะวิ่งเข้ามาหาถ้าเป็นอินโดเนี่ยค่อนข้างจะขี้กลัวกว่านะครับ
อ๋อหลบมุมอะไรเงี้ย
หลบมุมการขึ้นจากน้ำก็เหมือนกันเวลาขึ้นจากน้ำอินโดก็จะดิ้นสะบัดถ้าเป็นเขมรเวียดนามก็จะนิ่งทำตัวแข็งกลางคีบ
ครับ
ครับเพื่อไม่ให้ศัตรูกินได้ง่าย
อ๋อครับ <laughs>
ครับผม
แล้วเอ่อที่เขาเรียกกันว่าสร้อยสร้อยปลาเสือตอ
สร้อยก็คือเส้นที่สองที่ไม่
เส้นที่สอง
ครับเส้นที่สองมันเป็นค่านิยมของคนนะครับว่า ถ้ามีสร้อยหนาลงมาจรดกันใต้ท้องเนี่ยยิ่งหนาเนี่ย
ปลาดูสวย
ปลาดูสวย
ครับ
ก็จะยิ่งแพงราคาก็ยิ่งสูงลายทุกลายเนี่ยจะต้องวนมาบรรจบกันใต้ท้อง
ฮะ
นะครับมาชนกันใต้ท้องอันนั้นคือปลาสวย
อ๋อ
แล้วก็ต้องใหญ่เส้นเนี่ยต้องมีขนาดใหญ่หนาคมชัด
ครับ สร้อยห้าบาทสิบบาทที่เขาเรียกกัน
อ่าเสือต้อเราดูอยู่สามอย่างครับเสือเสือต้อเนี่ยสีลายแล้วก็ทรง
ครับ อ๋อ
สีเหลืองดำตัดกันชัดเจน
ครับ
ครับลายคมชัดใหญ่
อืมฮึ
เหลืองเป็นเหลืองดำเป็นดำนั่นคือแล้วก็เรื่องสีเนี่ยคือเหลืองเป็นเหลืองดำเป็นดำ
อ๋อ ครับ
ครับสามอย่างนี้ก็
ทรงก็สั้นๆป้อมๆอ้วนๆครับ
ใช่ทรงก็สั้นๆป้อมๆใช่ครับ
ครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาด กับคำถามที่หลายๆท่านอยากทราบคำตอบวันนี้คุณโม่หมดเปลือกกับเราแน่นอนครับสักครู่เดียวครับ
สวัสดีครับผมเจ้าของร้านสีสันอควาเรียมสองและร้าน เจ บี แอล ตอนนี้เนี่ยทั้งสองร้านปัจจุบันเนี่ยมารวมกันอยู่ในร้านเดียวกันแล้วนะครับทางร้านมีความยินดีที่จะให้ส่วนลดกับลูกค้าหรือในกลุ่มของลูกค้า Love Fish Club ทุกท่านที่เข้ามาใน เพจของทางกลุ่มนะครับเพียงแต่มาที่ร้านแล้วแจ้งว่ามาจากกลุ่ม Love Fish Club เนี่ยท่านก็จะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แค่นี้ครับขอบคุณมากครับยังไงก็เรียนเชิญนะครับมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ
จอยอาร์ตตู้ปลา คุณภาพคับฟ้า ราคาเป็นกันเอง ต้องจอยอาร์ตตู้ปลา จอยอาร์ตตู้ปลา คุณภาพคับฟ้า ราคาเป็นกันเอง ต้องจอยอาร์ตตู้ปลา จอยอาร์ตตู้ปลา
ร้านพี่แดงกระทุ่มแบนจำหน่ายปลาสวยงามทุกชนิด อาหารปลา อุปกรณ์ตู้ปลา เวชภัณฑ์ วิตามิน ยารักษาโรค เหมือนยกตลาดนัดจตุจักรมาไว้ที่นี่ มาที่เดียวครบจบที่เดียวอยู่ ต้องร้านพี่แดงกระทุ่มแบน แล้วเสือตอนี่เพาะพันธุ์ได้ไหมครับคุณโม
เสือตอถ้าเป็นเสือตอรายเล็กมีที่นครสวรรค์นะครับกรมประมงจังหวัดนครสวรรค์มีการเพาะพันธุ์ได้สำเร็จ
ครับ ครับ
มาหลายปีละแต่ก็ไม่ได้ในปริมาณที่เยอะพอจะขายได้หรืออะไรได้นะฮะแต่รายใหญ่เนี่ยยังไม่สามารถเพาะพันธุ์ได้
ครับ ครับ
ครับผม ส่วน ปลาที่มาจากอินโดก็เป็นปลาที่จับทั้งหมด
ทั้งหมดเลยที่เข้ามาที่เราเห็นทุกวันนี้ก็คือปลาจับ
ใช่ครับเป็นปลาที่จับทั้งหมดมีปริมาณมากพอสมควรครับยังยังมีปริมาณมากอยู่ทั้งปลาปัวเสือตอปลาปัวนิวกินีเสือตอลายเล็ก
ครับ
ทุกชนิดที่ขายอยู่ในตลาดบ้านเราจับหมดฮะ ครับผมรายใหญ่พยายามพยายามมากว่าจะเพาะพันธุ์แต่ก็ยังไม่สำเร็จ
อ๋อ ครับ
ครับ ยังไม่สำเร็จ
แล้วที
มันมีปัญ่หามีปัญหาหลายเรื่องยังปัญหาหลักๆก็คือเราไม่มี ตัวอย่างปลาเราไม่มีปลาเพียงพอที่จะมาทดลองในการเพาะพันธุ์
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับมันการทดลองเนี่ยมันต้องมีการสูญเสียแล้วปลาที่มันมีราคาสูงเช่นเนี้ย
ครับ
มันสูญเสียแล้วสูญเสียลำบากสูญเสียไม่ได้นะครับ
ครับ
ปลาไม่ยอมจับคู่กันเองแม่ปลาไข่ไม่แก่เต็มที่พ่อปลาไม่มีน้ำเชื้อ
อืม
ทุกอย่างเป็นเป็นเป็นกำแพงที่เรายังไม่สามารถข้ามไปได้
ครับ
ครับ
แล้วเสือตอรายใหญ่เอ่อเวียดนามหรือเขมรเนี่ย ยังมีการจับกันอยู่ใช่ไหมครับยังไม่ยังไม่หมดจากแหล่งน้ำเขมร
ยังไม่หมดครับยังมีอยู่แต่ว่ามีอยู่ในปริมาณที่น้อยนะฮะแล้วก็หาได้ยาก
ครับ
เรียกว่าใกล้สูญพันธุ์เต็มทีแล้วนะฮะ
สำหรับเขมร
ใช่ครับสำหรับทั้งเขมรและเวียดนามก็ใกล้สูญพันธุ์เต็มทีแล้วเหมือนกันเดี๋ยวไม่นานก็ถ้าอาจจะสูญพันธุ์ตามไทยไปแต่ไทยสูญพันธุ์ไปก่อนแล้ว
เร็วๆนี้
ครับผมเอ่อปลาคือแหล่งน้ำเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่มากทั้งโตนเลสาบเนี่ยแล้วก็ยังยังมีแม่น้ำที่ไหลลงทะเลสู่เวียดนามเนี่ยเราไม่สามารถรู้ว่าปลามันจะไปขึ้นอยู่จุดไหน
ครับ อื นะครับการจับจะเป็นการรวบรวมโดยชาวบ้านแถบละแวกนั้นเนี่ยบ้านนี้ได้ห้าตัวบ้านนี้ได้หกตัวแล้วก็จะมีพ่อค้าเนี่ยวิ่งกว้านซื้อทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับ
มาแล้วไปรวมตอนนี้รวมอยู่ที่เวียดนาม
อืมเป็นแหล่งใหญ่เลย
นะครับส่วนใหญ่เป็นที่โฮจิมินห์ซิตี้เป็นแหล่งใหญ่เลย
ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับตอนนี้ทุกคนมุ่งสู่โฮจิมินห์หมด
ครับ
ครับ
แสดงว่าโอกาสที่จะเข้ามาไทยเนี่ยน้อย
น้อยครับเพราะว่าเมืองไทยติดปัญหาด้านกฎหมาย
ครับ
ครับแล้วก็กำลังซื้อของเราสู้ต่างประเทศไม่ได้
อืม
นะครับ คนที่ต้องการปลาเสือประเทศที่ต้องการปลาเสือตอมากที่สุดในโลกเนี่ยตอนนี้คือประเทศจีน
จีน
ครับประเทศจีนเนี่ยเป็นกำลังซื้อสำคัญเลยนะฮะประเทศจีนก็เมื่อก่อนก็หลงคิดอยู่ว่า ปลาเสือตอ Siamese Tigerfish ก็คือปลาเสือตอไทย
ครับ
ก็มุ่งมาที่เมืองไทยเดี๋ยวนี้เขาไม่คิดอย่างนั้นแล้วเขารู้แล้วว่าเมืองไทยมันสูญพันธุ์ไปนานแล้วเขาก็มุ่งไปทางเวียดนามทางเขมรทางอะไรซึ่งตอนนี้ก็มันก็จะมีคนไปตั้งเอเจนซี่ใหญ่เลยก็คือรวบรวมซื้อปลาของที่เวียดนามรวบรวมมาอีกทีนึงเนี่ย
ครับ อ๋อ อ่าฮะครับ อ๋อครับ ครับ
ครับมาสต็อกไว้ครับแล้วก็ส่งออกขายทั่วประเทศเวลาเราจะซื้อเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้ว่าเราไปซื้อโดยตรงกับเวียดนาม
อืม ไม่ได้
หรือเขมรได้
ครับ
เราก็ต้องไปผ่านเอเจนซี่ทางนี้อีกทีนึง ครับ
อ๋อครับ
ราคาปลาถึงได้ขึ้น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 ไปเรื่อยๆไม่มีลง
อืม สำหรับคนที่คาดหวังว่าจะมีเข้ามาเหมือนสมัยก่อนตัวเล็กๆเข้ามาเยอะๆ
ครับ
ก็คง
คงยากครับ
ยาก
แต่ผมก็ภาวนาให้มันเป็นอย่างนั้นนะเพราะผมก็อยากเห็นปลาเสือตอเยอะๆแล้วก็ราคาถูกๆในเมืองไทย
เมื่อไหร่ที่มีการเพาะพันธุ์สำเร็จ
ครับ
เมื่อนั้นเราก็คงจะได้เลี้ยงปลาเสือตอกันอย่าง
โอ้สนุกสนาน
สนุกสนานกลับมาเลี้ยงกันอย่างมีความสุข
ใช่ครับใช่ก็ก็หวังอยู่ทั้งภาคเอกชนก็ดูก็ก็ก็ดูจะมีหวังนะฮะ
ครับ ครับ
ดูจะมีหวังอยู่พยายามกันอยู่
เต็มที่
ครับทางภาครัฐนี่เท่าที่ผมดูแล้วผมว่า ความรู้ความสามารถทางภาครัฐเนี่ยเอา ยังต้องขอพึ่งทางเอกชนเลยด้วยซ้ำไป
ครับ
ครับ
แต่มันติดปัญหาเรื่องข้อกฎหมาย
อืม
ซึ่งปลาเสือตอรายใหญ่เนี่ยไม่อาจสามารถเปิดเผยตัวเองได้
ไม่นะครับตรงนี้เป็นความเข้าใจผิดจริงๆแล้วปลาเสือตอรายใหญ่เนี่ยสามารถขึ้นทะเบียนให้เพาะพันธุ์ได้
เหรอ ครับ อือฮึ
ใครไปถ้าเกิดปลาเนี่ยมีใบอนุญาตใบครอบครองเนี่ย
ครับ
นะครับเราครอบครองเพื่อการเพาะพันธุ์
ครับ
เมื่อเราเพาะพันธุ์ได้แล้วเนี่ยเราต้องไปแจ้งกับกรมประมงนะครับว่าเรา
อ๋อ
ได้ปลาเป็นจำนวนสมมตินะห้าร้อยตัวนะครับกรมประมงก็จะขึ้นทะเบียนให้นะครับ
ครับ ครับไม่ต้องกลัว
ครับ ไม่ต้องกลัวครับ
ครับ อ๋อ
ไม่ต้องกลัวตรงนี้นะฮะ แต่ว่าปลาที่เป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ย จะต้องมีใบครอบครอง
มีไว้ครอบครอง
ซึ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีกัน
ตรงนี้ก็เป็นปัญหา
ครับไม่ค่อยมีกันนะฮะ
ครับแล้ว
คือก็คือกฎหมายกฎหมายที่ที่มีมาเนี่ยมันก็เป็นกำแพงเหมือนกันมันกำแพงที่ทำให้
ครับ
ให้การเพาะพันธุ์เนี่ยหรือว่าเกิดขึ้นได้ยาก
อืม
ครับผมแต่ปัญหาหลักๆก็อย่างที่บอกครับคือเรื่องจำนวนปลา
ครับ
เรามีไม่เพียงพอต่อการทดลองเพาะพันธุ์
ครับ อ๋อครับ
ครับ
สุดท้ายคุณโม่มีอะไรฝากถึงคนที่จะเลี้ยงปลาเสือตอคิดเริ่มที่จะเลี้ยงปลาเสือตอครับ
ครับปลาเสือตอเป็นปลาที่
น่ารักผมหลงเสน่ห์เขาตั้งแต่ หลายปีมาแล้วหัวปักหัวปั๊มเลยปลาเสือตอไม่ใช่ปลาที่เลี้ยงยากนะครับปลาเสือตอเป็นปลาที่หายากแต่ว่าไม่ใช่เลี้ยงยาก
ครับ ครับ
นะครับถ้าครอบครองเขาแล้วเนี่ยเลี้ยงเขาให้ดีๆ
ครับ
นะครับดูแลใส่ใจเรื่องน้ำนะครับเรื่องอาหารเป็นหลักเรื่องน้ำเรื่องอาหารนี่เป็นหลักเลยนะครับเขาก็จะอยู่กับเราไปได้นานๆนะครับ
ครับ
ถ้าคนที่มีเสือตอครอบครองอยู่ เสือตอเขมรเสือตอเวียดนามเนี่ยครอบครองอยู่โปรดรู้ไว้ว่าคุณมีสมบัติของโลกนี้อยู่ในมือนะครับดูแลเขาให้ดีๆนะครับ
ครับ ปัจจุบันก็มีการตั้งกลุ่มต่างๆทั้งในเพจใน Facebook หรือไม่ก็เว็บไซต์อย่างเพจคนรักปลาเสือตอนี่ก็เป็นเพจที่รวมรวบรวมคนรักปลาเสือตอ
ครับ ครับ
ให้ความรู้
ครับ
อยู่ที่ว่าเราจะเข้าไปศึกษาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้มากแค่ไหน
ใช่ครับเป็นภูมิคุ้มกันให้ตัวเองนะฮะ
ครับใช่ฮะ
ใคร คนจะไม่ได้มาหลอกเราไม่ได้
ใช่
ไม่ว่าเอาตัวนี้มาขายหลอกเราเป็นตัวนี้ใช่ครับเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองก่อน
รายเล็กเขมร รายกลาง ครับ
เพื่อ เพราะเมื่อตัวเองมีภูมิคุ้มกันแล้วเราก็ไม่โดนหลอก
ครับผมสุดท้ายก็ขอขอบคุณคุณโม่มากนะครับที่ให้ความรู้กับพวกเราครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้านพี่แดงกระทุ่มแบนจำหน่ายปลาสวยงามทุกชนิดอาหารปลาอุปกรณ์ตู้ปลาเวชภัณฑ์วิตามินยารักษาโรค เหมือนยกตลาดนัดจตุจักรมาไว้ที่นี่ มาที่เดียวครบจบที่เดียวอยู่ต้องร้านพี่แดงกระทุ่มแบน
สวัสดีครับผมเจ้าของร้านสีสันอควาเรียมสองและร้าน เจ บี แอล ตอนนี้เนี่ยทั้งสองร้านปัจจุบันเนี่ยมารวมกันอยู่ในร้านเดียวกันแล้วนะครับทางร้านมีความยินดีที่จะให้ส่วนลดกับลูกค้าหรือในกลุ่มของลูกค้าเลิฟฟิชคลับทุกท่านที่เข้ามาใน เพจของทางกลุ่มนะครับเพียงแต่มาที่ร้านแล้วแจ้งว่ามาจากกลุ่มเลิฟฟิชคลับเนี่ยท่านก็จะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แค่นี้ครับขอบคุณมากครับยังไงก็เรียนเชิญนะครับมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ